ปาฏิหาริย์นั้นมีจริง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วเชื่อแล้วอย่างมงายนะครับ ในเคสนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมล้มไม่สบายอย่างกระทันหัน แล้วก็ดีขึ้นอย่างฉับพลัน หัวและท้ายแค่ 5 เดือนเอง แล้วก็สบายขึ้นมาด้วยถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เราจะเข้าไปแสดงความยินดีพร้อมๆกันครับ คุณศิริลักษณ์นี่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
65 ปีค่ะ
65 ปีแล้วอาชีพล่ะครับ
อาชีพค้าขายขายหมู
อ๋ออยู่ที่ตลาด
ค่ะตลาดวัดกลางเป็นเขียงหมูค่ะ
เป็นเขียงหมู ครับผมขายอยู่กี่ปีครับ
20 ปี
อ๋อ20 ปี
ค่ะ
อาชีพเขียงหมูเนี่ยแบบเหนื่อยมากอะไรไหมครับ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากเลย
อ๋อต้องใช้แรงงานเยอะ
ใช่ ใช้แรง ต้องใช้แรง
และปกติคุณศิริลักษณ์เป็นคนแข็งแรงดี
ใช่ค่ะ แข็งแรง ไม่เคยเป็นอะไรเลย
ไม่เลยเนาะ
ก็ทำงานอยู่ตลอดไม่มีวันหยุด
ไม่หยุดด้วยแล้วก็ไม่ป่วยไม่
ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
เดี๋ยวเอะอะเป็นหวัดนู่นนี่ไม่เป็น
ไม่ป่วยไม่อะไร เป็นหวัดก็นานๆก็จะเป็นกับเขาทีหนึ่ง
ครับผมหยุด
อยู่ดีๆก็นอนตื่นขึ้นมา
ครับ
จะไปตลาดตอนเที่ยงคืน
ครับ
เพราะต้องออกตลาดแต่เที่ยงคืน
ครับ
พอตื่นมาถึงขาก็รู้สึกแปลกๆ เดินแล้วทำไมขาลอยๆแปลกๆ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็ยังไปตลาดอยู่
ครับ
ก็ไปถึงตลาดปุ๊บ พอได้สัก 2-3 ชั่วโมงก็ทำงานไปเรื่อยๆ ตอนนี้มือก็ชักจะไม่มีแรงแล้ว
อืม
ขาก็ไม่มีแรง มือก็ไม่มีแรง เดินไม่ค่อยไหวแล้ว
ครับ
ก็เลยรีบกลับบ้านไปโรงพยาบาลไปหาหมอ
ไปเลย
กว่าจะไปโรงพยาบาลนี่คือเป็นแล้ว 6 ชั่วโมงถึงไปโรงพยาบาล
ครับ
ไปถึงโรงพยาบาลก็ขาก็เดินไม่ได้ละ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ต้องนั่งเลย
ต้องนั่งต้องนอนอย่างนี้แหละมือก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ไม่มีแรงทั้งขาทั้งมือ
ครับ แล้วมีความรู้สึกไหมครับไม่มีแรง
ข้างซ้าย แต่มีความรู้สึก
ยังมีความรู้สึกอยู่
ค่ะ หมอก็ไปสแกนสมองก็ตรวจวัดความดันอะไรหมอบอกว่า เป็นความดันเส้นเลือดในสมองตีบ
อ๋อตีบฮะครับ
ค่ะไขมันสูงมาก
ครับผม
ก็หมอก็ให้ยากินก็นอนอยู่โรงพยาบาลได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับบ้าน
อ๋ออยู่อาทิตย์หนึ่ง
อยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
กลับมาถึงบ้านก็ทำอะไรไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
ต้องนอนนิ่งๆครับ
นอนนิ่งนอนติดเตียงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ลุกขึ้นมาก็เดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้า
ครับ
แล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรก็ต้องมีคนตามเข้าไปช่วย
ครับ
อาบน้ำเองก็ไม่ได้
ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ครับผมปกติเป็นคนคล่องแคล่วทำงานแล้วอยู่ดีๆก็อย่างนี้ไปเลยโอ้แล้วลำบากแย่เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ลำบากค่ะ ก็ต้องมีคนอยู่ดูแลคนหนึ่งลูกสาวก็อยู่ตอนกลางคืน กลางวันก็ให้น้องสาวมาดูแล
อ๋อเหรอฮะ
อย่างนี้ ต้องผลัดกัน
ครับ
เพราะลูกต้องไปทำงาน
ครับ
ค่ะ นั่นแฟนก็ต้องไปขายของ
ครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเองก็
ไม่ได้ค่ะ ใส่เสื้อไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ ถ้าเผื่อใครจะไปไหนก็บางทีก็ต้อง
ก็นอนแล้วก็ต้องใส่แพมเพิร์ส ใส่เองก็ไม่ได้
อ๋อต้องใส่เลย
เพราะว่า
อ๋อ
ถ่ายบ่อย
ถ่ายบ่อยด้วย
บ่อย
ที่ถ่ายบ่อยนี่เพราะว่าเราบังคับ
ก็ คืนนึงก็เปลี่ยนแพมเพิร์สหลายครั้ง
อ๋อที่ถ่ายบ่อยเพราะว่าเราบังคับไม่ได้หรือว่า
บังคับไม่อยู่ จะบังคับไม่ได้
อืมแล้วยังไงครับมาเจอถั่งเช่า
ก็ดูในทีวีไง
ครับผม
เห็นในทีวีก็เลยแฟนก็เลยบอกว่า ถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์นี่น่าสนใจนะก็นั่งดูกันอยู่บอกลองไหมก็เลย
ครับ
ลองสั่งมา
ครับ
กินดู
ประทานโทษอันนี้เป็นลองอย่างแรกหรือเปล่าครับหรือว่า
ค่ะอย่างแรกไม่เคยกินยาอะไรเลยก็นอกจากยาหมอ
อ๋อครับผม
ก็กินควบคู่กับยาหมอไป
ครับ
ได้สัก ไปเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆได้สัก2
สัก
เดือน
อ๋อ2 เดือน
2 เดือนเดินได้เลยเดินได้แต่ว่าก็ยังไม่แข็งแรงพอนะ
ครับ
ก็ จ้างหมอมากายภาพเนี่ย ก็หมอกายภาพก็บอกว่าทำไมแรงดีนะ
แล้วก็กายภาพนี่ดีขึ้นไหมครับ
ก็ อยู่ที่ว่ากำลังเราอะดีเราได้
ได้ออกกำลังกาย
กินใช่ออกกำลังแล้วก็ กินถั่งเช่าเนี่ยรู้สึกว่าแรงมันดีขึ้น
พอตอนกินใหม่ๆเนี่ยค่อยๆรู้สึกยังไงครับค่อย
มันค่อยๆดีขึ้นอ่ะคือหมอไปกายภาพเรารู้สึกว่าแรงเราดีขึ้น ลงตัวได้ดีกว่า
ๆครับ
ที่ยังไม่กิน
แล้วก็แกว่งตัวได้แต่ยังเดินไม่ได้
ใช่ ยังเดินไม่ได้
สักเมื่อไหร่สักเท่าไหร่ฮะถึงจะเริ่มจะก้าวออกไปได้
ก็ประมาณ3 เดือน
อ๋อ
ก็ปล่อยไม้เท้าแล้วทีนี้ก็เดินได้
ครับแล้วตอนที่ไม่สบายอยู่ตอนนั้นเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
คนเคยทำอะไรได้แล้วทำอะไรไม่ได้นอนอย่างนี้ก็หงุดหงิด
หงุดหงิด
มันหงุดหงิด <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง ใจก็คิดอยู่จะหายไหมเนาะ เนี่ยเราเคยทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ก็กลุ้มใจนะ
ช่วงนั้นท้อไหมครับท้อไหมฮะ
คิดมาก ก็ท้ออยู่ <laughs> แต่ก็คิดอยู่ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อมันเป็นแล้วอ่ะก็ต้องสู้ไม่เคยท้อถอย
ท้อแล้วถึง ฮะ
สู้อยู่ตลอด
โอ้แล้วโชคดีมากเลยนะขนาดแรกก็เจอเลย
ค่ะ ค่ะโชคดีค่ะ ที่ได้เจอถั่งเช่าเพราะว่า
เนาะ
นี่ กินมาก็ประมาณ3 เดือน3 เดือนกว่า ก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้เดินปกติ
ทุกวันนี้ทำงานเบาๆบ้างไหมครับ
ได้ค่ะถูบ้านกวาดบ้านล้างชาม ที่ต้มน้ำยกกาน้ำก็ยกได้เหมือนกัน
อ๋อได้แล้ว
ค่ะ ได้
ขึ้นกระไดข้างบน
ได้ค่ะขึ้นไปถึงชั้น3ก็ขึ้นได้
อ๋อขึ้นได้แล้ว
ได้ค่ะ
อ๋อครับกล้าไหมฮะสักวันหนึ่งจะบอกว่าจะกลับไปที่ตลาดใหม่
ก็อยากจะกลับไป ใหม่เพราะทุกวันนี้ก็เห็นว่าเดินได้แล้วก็อยากจะกลับไปใหม่ เพราะว่าลูกค้าประจำเยอะ
<laughs> ครับครับ
เราหายไปเนี่ย5 เดือนแล้วลูกค้าก็คิดถึงอยากจะให้กลับไป
แล้วพอหลังจากทานถั่งเช่าแล้วหมอว่าไงครับ
หมอก็ว่าดีขึ้นเอ๊ะทำไม ไขมันทำไมลดลงเยอะอย่างนี้ทำยังไงก็หมอนัดครั้งที่2เดินเข้าไปได้เลย เดินเข้าไปหมอก็ตกใจ
อืม
เอ้าเดินได้แล้วเหรอโอ้เดินดีอย่างนี้แล้วเหรอ เดินให้ดูซิก็เดินต่อขาบอกให้ต่อขาแบบนี้ ก้าวไปต่อไปตรงๆเนี้ยคนปกติก็จะต่อบางคนก็ยังจะเซนะ
อืม
แต่นี่เราก็ต่อได้ ก็เดินให้หมอดู
ครับ
หมอก็บอก เก่งนะเนี่ยเดินได้อย่างนี้หมอก็ชม
หมอก็ชมแล้วหมอลดยาไหมครับ
ลดยาค่ะ
ลดยา
จาก กินเช้าเย็นตอนนี้เหลือตอนเช้าอย่างเดียว
อืมตอนเย็นไม่ต้องแล้ว
ใช่ เหลือตอนเช้าอย่างเดียวนี่มา2 เดือนแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วกายภาพล่ะครับ
กายภาพก็หยุดแล้วคุณหมอกายภาพก็บอกว่า หายเร็ว ไม่ได้เจอไม่เคยเจอ คนไข้เร็วขนาดนี้
อ๋อ
ภายใน5 เดือนนี้ก็เดินได้ สบายละ
ฟังความได้ว่าคนที่ทำงานทำมาหากินสุจริตอย่างคุณศิริลักษณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ขายหมูอยู่บนเขียงหมูมีลูกค้าเยอะมากมีแฟนๆเยอะมากหายไป5 เดือนก็มีคนมาถามหาตลอดแสดงว่าเป็นคนที่ค้าขายซื่อสัตย์ค้าขายสุจริตนะครับผมเป็นคนที่มีจิตใจดีและอานิสงส์ที่คุณศิริลักษณ์ได้สั่งสมมาเนี่ยนะครับก็ได้มาเจอถั่งเช่าอาจารย์วิโรจน์แล้วก็ดีขึ้นอย่างเร็ววันที่ชื่นใจที่สุดก็คือบอกว่าพอดีขึ้นแล้วคราวนี้จะทำงานและก็ไปทำบุญที่วัดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เป็นกัลยาณมิตรของคนทุกชั้นครับ
ความดันโลหิตสูงและไขมันอุดตันในเส้นเลือด เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดเส้นเลือดในสมองตีบ และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ผู้ป่วยหลายคนมีอาการอัมพฤกษ์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ การรับประทานถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบต ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ขยายหลอดเลือด ลดการเกาะตัวของลิ่มเลือด และยังช่วยลดไขมันอุดตันตามผนังหลอดเลือดได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นไขมัน LDL ไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอล ดังนั้นการรับประทานถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบต เป็นการดูแลสุขภาพตั้งแต่ต้นเหตุ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ไขมันอุดตันในเส้นเลือด และเส้นเลือดในสมองตีบเป็นอย่างดีเลยค่ะ
อยู่ดีๆก็นอนตื่นขึ้นมาขาก็รู้สึกแปลกๆไปถึงโรงพยาบาลก็ ขาก็เดินไม่ได้ละ หมอก็ไปสแกนสมองก็ตรวจวัดความดันอะไรหมอบอกว่า เป็นความดันเส้นเลือดในสมองตีบ
ครับ
ค่ะไขมันสูงมากกลับมาถึงบ้านก็ ทำอะไรไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนนิ่งนอนติดเตียงอยู่อย่างเงี้ยดิฉันได้ ทานถั่งเช่านี้รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีขึ้นแล้วอยากจะ ชวนให้ทางบ้าน ได้มาทานถั่งเช่ากันดูค่ะ เพราะว่าดีจริงๆค่ะ เพราะว่าทานแล้วก็มีกำลังดี ขอให้คนที่เป็นโรคนี้ ขอให้มีใจสู้แล้วก็ทานถั่งเช่าตัวนี้ไปเรื่อยๆก็จะดีขึ้น ดูอย่างดิฉันเป็นตัวอย่างค่ะ